สวัสดีครับ
วันนี้บอลและ
บอลครับ
มาเล่นบทเพลงที่แต่งขึ้นมาเองนะครับ ชื่อบทเพลงว่า ลืม
ลืมไป
บทเพลงวัยรุ่นวัยรักครับ เพลงนี้แต่งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ตัด
ไม่ตัดต่อเลยแหละฮาดิ บทเพลงนี้แต่งขึ้นมาเพื่อ
ครับสำหรับบทเพลงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการท้องก่อนอายุ
แมน
นะครับ
ใช่
ก็จะแต่งขึ้นมาเพื่อ เตือนสติเพื่อนๆ
ถู ก
น้องๆนะครับหรือท่านผู้ชมที่กำลังฟังเพลงนี้อยู่นะครับโอเคครับพร้อมแล้วครับ
ครับ ครับ อะไรพร้อมแล้วโอเค เมื่อเรารักกัน รักกันมันผิดไหม ตอบให้ชื่นใจ รักได้ แต่อย่าท้องในวัยเรียน เยาวชนไทยรู้จักภัยใกล้ตัว อย่าเพึ่งไปเพลอตัว ให้กับใคร ให้ทบทวนดูอีกทีชีวิตยังมีอีกไกล อยากบอกให้รู้ไว้ มาลองฟังกันปัจจัยเสี่ยงของวัยรุ่นท้องก่อนวัยอันควรอยากให้ทบทวนวิธีป้องกัน ไม่ท้องจะได้ไหมไม่ท้องจะทำยังไงบอกให้รู้ไว้ วิธีป้องกัน สวมถุงยางก่อนมีเพศสัมพันธ์ ยาคุมกำเนิดก็ยังช่วยเธอทัน วัยรุ่นรุ่นใหม่วางแผนละกันให้เชื่อฉัน และเธอจะปลอดภัย ไม่ท้องก่อนวัยอันควร ดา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  ปัจจัยเสี่ยงของวัยรุ่นท้องก่อนวัยอันควรอยากให้ทบทวนวิธีป้องกัน ไม่ท้องจะได้ไหมไม่ท้องจะทำยังไงบอกให้รู้ไว้ วิธีป้องกัน สวมถุงยางก่อนมีเพศสัมพันธ์ ยาคุมกำเนิดก็ยังช่วยเธอทัน วัยรุ่นรุ่นใหม่วางแผนและกันให้เชื่อฉันและเธอจะปลอดภัย ไม่ท้องก่อนวัยอันควร เมื่อเรารักกัน รักกันมันผิดไหม ตอบให้ชื่นใจ รักได้ เมื่อเรารักกัน รักกันมันผิดไหม ตอบให้ชื่นใจ รักได้ แต่อย่าท้องในวัย เรียน ถ้าชอบบทเพลงนี้ก็ ให้กดไลค์กดแชร์เราได้นะครับบทเพลงนี้ซึ่งแต่งมาเพื่อที่จะให้เห็นประโยชน์นะครับของการป้องกันนะฮะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
และสวัสดี